สวัสดีครับกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้พบกับรายการหุ้นฮ้อนนะ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับ GUNKUL วันที่ 8 เดือน 11 ปี 64 นี่ลงมารุนแรงมากนะครับ ลงมารุนแรงมาก ปิดภาคเช้านี่ลงมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าจาก ที่ กราฟเนี่ยนะครับ จากกราฟแล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่ผมหามานะ ก็ตอนนี้เนี่ยGUNKULเนี่ย คือ เดี๋ยวให้ดูกราฟเปล่าๆก่อน กราฟเปล่าๆนี่คือแบบพอหลุดตรงนี้นะครับ วันที่ 5เนี่ยมีซาอยู่ที่ 5.33 ใช่ไหม แล้วก็ พอวันนี้เปิดมานะครับ หลุดซาตรงนี้ หลุดซาตรงนี้เนี่ยก็มีแรงเทขายเลยนะ มีแรงเทขายเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ จากตรงนี้จากหลุดซามานี่ 5.3 ลงมา 4.8 นะครับปิดตอนนี้นะ ลบไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ โหดนะ แต่ว่ามันมีแนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้แหละ บริเวณตรง โซนนี้ โซนนี้เนี่ยมันมีแนวรับอยู่ นะครับ คือ ก็ ยังพอ ให้ลุ้นได้นะ ยังพอให้ลุ้นได้ว่าเฮ้ย มันยังมีแนวรับอยู่แถวๆ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาก่อน ตรงนี้ โซนนี้มันมีแนวรับอยู่นะครับ ก็คือโซนที่เขาลงมาพอดีนี่แหละ โซนที่เขาลงมาพอดีนี่แหละเนาะ จากกราฟนะ ก็รับนี่คุณแนวรับนี่คือมีกินระยะเวลา 1 2 3 4 4 เดือนอ่ะ ประมาณคนติดอยู่แถวนี้ประมาณ 4 เดือนนะ ก็ ลองดูนะ อย่าให้หลุดนะ ตัวGUNKULอย่าให้หลุดตรง เอาแนวรับต่ำสุดเลย 4.55 บาท เนี่ย อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าหลุดมานี่จะดูไม่ดีเลยนะ ถ้าหลุดมาจะดูไม่ดี แล้วก็แนวโน้มก็จะเปลี่ยนจากขา ขึ้นนะ จากขาขึ้นเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นขาลงเลยนะ จากขาขึ้นจะเปลี่ยนเป็นขาลงเลยนะครับ ถ้าหลุดมาตรงนี้นะ เรามาดูข้อมูลอื่นๆก่อนงบออกหรือยังGUNKULงบยังไม่ออกนะ แต่ว่ากำไรสุทธิ ลดลงนะกำไรสุทธิลดลง งบยังไม่ออกหรือว่าเขาเห็นงบแล้วก็นั่นเปล่า <laughs> จริงๆงบมันเห็นตั้งแต่เดือน ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าเขายังไม่ประกาศเฉยๆนะครับ ยังไม่ส่งมา IAA Consensus บอกว่ายังไงก็ ให้ buy ให้โฮไว้นะก็5เจ้าก็ไม่ได้มีให้ขายอะไรนะก็ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่5.86 บาทอ่ะ5.86 บาท ก็ณตอนนี้4.80 บาทก็โอลงไปเยอะนะ5.86 บาทคือตรง ราคาเฉลี่ยตรงนี้แล้วราคาสูงสุดที่เขาบอกว่ามันจะไปคือ6.25 บาท 5.60 target price 5.60 บาท 5.80 บาท มันถึงยังอ๋อนี่ไง5.60 บาท 5.80 บาทแถวๆนี้นะครับ target price นั่นหมายความว่า คือราคาเนี่ยมันไปถึง จุดที่เขาตั้งไว้ละนะถ้าอ้างอิงจากไอตัว ข้อมูลการวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ target price เนี่ยคือ5.60 บาท 5.85 บาท 85 บาท 60 6 บาท 6 บาท 25เฉลี่ยคือ target price มัน5.86 บาท 5.86 บาท พอมาดูตรงเนี้ยใช่ไหมครับ ตรงสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่5.85 บาท 5.60 บาทก็อยู่แถวๆเนี้ยแสดงว่าเขาลินขายหมดละ ถูกไหม เขาลินขายหมดแล้วอ่ะ แล้วไอ้ตัว ADX นี่เปลี่ยนสีเลยนะวันนี้จากสีเขียวนี่เป็นลงเลยนะครับ Indicator ก็บอกให้ขายเลยนะทาง Trading View เนาะก็ นะแสดงว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาขายทำกำไรแล้วนะครับเขาขายกำไรแล้วสาเหตุที่มันลงนะแล้วก็ อย่างที่สองคือถ้าทางเทคนิคเนี่ยคือ ราคามันหลุด parabolic SAR นะครับหลุด parabolic SAR parabolic SAR เนี่ยปกติเขาเอาไว้ทำเป็น stop loss อะเนาะถ้าหลุดก็มีขายทำกำไรนะครับแล้วก็หลุดไอ้ตัว EMA 75 ด้วยนะครับทำให้มันมีขายเพิ่มเติมขึ้นมานะ ซึ่งถามว่าทำไงต่อไปดีก็สำหรับคนที่มีของนะ คนที่มีของตอนนี้คุณยังได้กำไรอยู่หรือเปล่าถ้ายังได้กำไรก็พิจารณาขายทำกำไรออกมาก่อนแต่ว่าถ้า คุณ ยังไม่อยากขายยังเฮ้ยดูว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นแนวรับแข็งๆพอดีว่ะ มัน ถึงแล้วมันกระทุ้งขึ้นไปต่อนะกระทุ้งลงมาแล้วก็ดันขึ้นไปต่ออะไรเงี้ยมันก็ วาง stop loss ไว้ที่4.55 บาท นะ อย่าให้หลุด4.55 บาทถ้าหลุด4.55 บาทเนี่ยต้องขายเนาะ ก็ประมาณนี้นะจากกราฟนะก็สามารถสรุปได้ว่านะกันกุลนะสาเหตุที่มันโดนขายนะครับก็คือทางเทคนิคเนี่ยคือเขาหลุด stop loss เขาหลุด parabolic SAR นะก็หลุดตรง5.33 บาทตรงนี้5.33 บาทตรงนี้นะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 คือหลุด EMA นะครับ จุดที่ 2 คือหลุด EMA นะ แล้วก็จุดที่ 3 มันถึง target price ของทาง โบรกที่เขาทำ report ไว้นะครับ ถึง target price เนี่ย มี5เจ้า ถึง target price 3 เจ้านะครับ ก็จะมีส่วนที่เข้าขายทำกำไรนะครับ เข้าขายทำกำไรเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มีของนะครับ ก็ถ้ายังไม่อยากขายตอนนี้นะ ก็ ถือไว้แล้วก็จับตาดูว่าถ้าหลุด 4.55 บาทต้องโยนนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ